มึงเอาชีวิตกูไปซะ
ก็กูอยากได้สร้อยมึงก็ให้กูถ้ามันแพงกูเลยอยากได้สร้อย
กูไม่แพงกว่าพระอีก
ขึ้นยกที่ 3นะครับยกนี้
รวย
ต้องตีกันแบบนี้โอ้ยสนุก
อันนี้ใส่อะไรเนี่ย
ฮะ
เลยครับเอากันให้มัน
อะไร
พระแท้
ชัดไปเลยหนักๆเลย
แท้ดิดูดิ
เพื่อน
เดชนิวตันก็มาด้วยครับวันนี้โอ้
โอ้มึงใส่อะไรเยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ย
โหจิตสนิทนะ
ของแท้ปะเนี่ย
ปากซอง ดูทำท่าสายย่อจะมีแล้วนะอาจารย์บัณฑิตสายย่อ
อันนี้หลวงปู่สวงเนี่ย
หวงไง
จะมีแล้วนะเอาแล้วเริ่ม
โอ้
เทวดาเดินดิน
แรงพิษเหมือนกันครับ
อันนี้อะไรมองไม่เห็นไม่เห็น
มาแลกกันหน่อยครับ
ไอ้ลูกหินเหรอ
ใครหนักกว่าครับ
อันนี้ลูกหินเหรอ
ขวาขวาขวาใครจะหนักกว่า
เฮ้ย อันนี้หลวงปู่ทวด
ใครหนักกว่ามา
สั่งให้
ไปตั้งหลักก่อนเดี๋ยว
นี่
น้ำพีด้วย
พักก่อนครับ
เด็กน้ำพี
เออ
โหหายากนะเนี่ย
หายากนี่แต่กูไม่ขาย
คู่นี้
ทำไมอ่ะ
นึกว่าจะได้ครับ
กูไม่ให้ซื้อ
เฮ้ยอันนี้หลวงปู่สวงนี่
แต่จังหวะน้อยน้ำเงินมีเพชรนำโชคครับ
ล็อกเก็ตหลวงปู่สวง
อีก2 ยกครับ
ลกเจ็ดหลวงปู่สวงนี่ของแท้นี่ของแท้นี่ของแท้
อันนี้ของแท้
29 มีนาคมรายการครอบครัวให้รายการใหญ่ครับตีกองกัน
ของปลอมไม่อยู่ที่กู
กรรมการสุเทพท่าน 29 มีนาคมหมวดรอดกัน
อะไรนักหนาวะ
อันนี้หลวงปู่หอมนี่
ทีนี้ บุญชูยกตก
เอ้า
อันนี้เทพเจ้าแห่งจังหวัดสุรินทร์เลยนะเนี่ย
การใหญ่ครับที่ลำดวน
หลวงปู่หงนี่
บัวแก้วเจอสิทธิศักดิ์ไทยเจอกับเพชรอุบล
เฮ้ยนี่เทพเจ้าหลวง สุรินทร์นะ
หน้าเมติหน้าเมติ
หนูเชิงจงสนั่น
นับไป
หน้าเม
รุ่งเรือง
ตี
ติหน้า
เพชร เพชร
นับไปตี
เมติ
อลังการเพชรอุบลเพชรพนมทอง
อันนี้คาถาหายตัวนะ
ป้อมเพชรใส่ล่าฝัน
นับไม่ตีเนี่ยคาถาหายตัวนะ
วัดอัดแฟนฉัน
มึงต้องเข้าใจกูบ้างดี
29 มีนาคมที่ลำดวน
โอ้อันนี้สุดยอดเลยว่ะ
บัตรเข้าดู100 บาทวันนี้เก็บบัตรเหนือที่นี่100 บาท
200 ขาดตัวเลย 200
ที่อำเภอลำดวน
200 ขาดตัวกูไม่ขายกูไม่ขายกูไม่ขาย
ยก4ครับ
ขอ200 ไม่ได้อะไรเลย
แดงนี่
กูขาย800
น้อยครับ
ขอ200
น้ำเงินนี่เพชร
ไอ้เพื่อนรัก ขอ200
นำโชคครับ
ขอสร้อยนี้ 200
เกม ยาวทั้งคู่ครับ
พระกูไม่เอา
แดงก็มีหมวดพัด
ไม่เอากูไฟกูซื้อมา 500
คอยช่วย มาของคุณธงอุดหนุน
บ้าเปล่า
ขอ200 เพื่อน
สายเงินก็ทีมงาน
สร้อยนี้กูอยากได้มาก
ไม่ใช่
ธนพลบุรีสอด
เฉพาะสร้อยเนี่ยกูซื้อมา500
มา ตีต่อ
ขอสร้อยแล้วกัน
เตะ
โอ้ก็นึก
พระกูไม่เอา
ต่อต่อยต่อยก 4ครับเริ่ม
ว่าซื้อพระ
ขอสร้อยแล้วกัน
ยก 3ผ่านไป
พระกูไม่เอา
เดือดปุดๆยกนี้
กูชอบสร้อยว่ะ
น้ำลายเต็มหน้ากูเลย
ยกมาตรฐานกี่ดาว ดูกันเลยครับ ยก 4
ตาย
เราขอสร้อยได้ไหมเพื่อน 200 ว่าไงเอาไม่เอา
เริ่มล็อกคนลุกคนใหญ่ครับ ติวเลยครับอุ้ยซ้ายครับไม้ก่อน
กูให้คำตอบสุดท้าย
ยก4ครับ
200ขาตัว
พยายามทะเลาะในครับเพชรนำโชคกับเพชร
ขอ 200 ขาตัวเลย คำไหนคำนั้น
แดกด้วยขวาครับแดกด้วยขวา
มึงเคยได้ยินไหมคำว่าเหงือกขาฟันลาก่อนน่ะ เคยได้ยินไหมเพราะไปหมดแล้วนี่
ไปไหน
เอามัน
ไปหมดแล้ว
มันไปไหน อันนี้คือเพื่อนเราเองเพื่อนสนิทเรา
ถือว่าพระเอกภูทรทั้งคู่เลยครับ
เราอยากได้สร้อยพระมันแต่พระเรายังไม่เอา
วันนี้ช่วยกันที่10,000 กับ 4,000 ครับ
พระไม่แพงเท่าสร้อย
พระแม่งเรารู้ว่ามันแพงกว่าสร้อยใช่ไหม
ไม่พระแพงไม่เท่าสร้อย
ไม่ พระ
ศอกด้วยครับและจับวาง
สร้อย ซื้อมา500
และการต้องเดินบท
เอาอะไรนะว่ามาดิ
มีต่อยมี
พระไม่แพงเท่าสร้อย
รวบ
สร้อยแพงกว่าพระว่างั้น
ล็อกแขนเกาะแขน หันเข้ามาแม่เอาบัดฝา